ก็ขอสวัสดี พี่น้องลุงป้าน้าอา และก็ลูกหลานที่ได้ฟังแล้วก็ชมรายการนี้อยู่ทุกท่านนะครับ ผม ชื่อ สมพงษ์จันมีเทศถ้าหากว่าพูดถึงสถานภาพโดยเต็มโดยเต็มก็คือเป็น ได้รับการสถาปนาเป็นศาสนาจารย์สมพงษ์จันมีเทศ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นประธานคณะผู้รับใช้พระเจ้าคณะศิษยาภิบาลเขตของ สังกัดพระกิตติคุณสมบูรณ์ในประเทศไทยเขตหกพิษณุโลก นครสวรรค์พิจิตรถึงลพบุรีนะครับก็ ดีใจที่มีโอกาสมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้า เชื่อว่าพระคำของพระเจ้าวันนี้จะเป็นพร แล้วก็เกิดประโยชน์เกิดผลดีกับพี่น้องที่ฟังรายการแล้วก็ชมรายการทุกๆท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองอยากจะนำพระคำของพระเจ้า สักตอนหนึ่งแต่จะอ่านเพียงข้อเดียว ให้กับพี่น้องได้ฟัง ผมอยากจะอ่านในหนังสือพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์ บทที่ ห้าข้อสิบสี่เพียงข้อเดียว บอกว่า ท่านจึงลงไปจุ่มตัวเจ็ดครั้ง ในแม่น้ำจอร์แดน ตามถ้อยคำของคนแห่งพระเจ้า และเนื้อของท่านก็กลับคืน เป็นอย่างเนื้อของเด็กเล็กๆและท่านก็หายสะอาด แท้จริงแล้วถ้อยคำนี้อ่านเพียงข้อเดียวนี้แท้จริงก็จะมีข้อความ background ต่างๆตลอดทั้งบทตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อสุดท้าย ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ข้อ ยี่สิบเจ็ด ข้อนะครับ ซึ่งเบื้องหลังก็คือ นายทหารคนสำคัญ ของ พระราชา ซีเรียนะครับ ซึ่งเป็นโรคร้าย โรคเรื้อน เป็นโรคที่สังคมรังเกียจนะครับ ที่ รักษาไม่หายหมอก็รักษา ให้หายไม่ได้ นะ ดังนั้นผมจึงอยากจะ แบ่งปันในวันนี้เป็นข้อคิดเชิงเปรียบเทียบให้เราเข้าใจถึง background ของพระคำนี้และ เปรียบเทียบที่จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่ง ผมเองอยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้และตั้งชื่อหัวข้อที่จะพูดในวันนี้ว่า โรคที่หมอ ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ตาม background แล้ว โรคที่พูดนี้เป็นโรคเรื้อน ในปัจจุบันนี้โรคเรื้อนก็หมอก็ยังสามารถรักษาและจัดนิคม ให้คนโรคเรื้อนอยู่นะเป็น ที่เป็นทางเพื่อที่จะแยกกลุ่มคนโรคเรื้อนไว้ แต่ก็สามารถรักษาให้หายได้เหมือนกัน แต่มีโรคบางอย่างที่หมอรักษาไม่ได้ดังนั้นผมจึงตั้งชื่อหัวข้อที่จะพูดว่าโรคที่หมอรักษาไม่ได้ ถ้าหมอรักษาไม่ได้จะรักษาหรือจะทำอะไรต่อไปอย่างไรที่จะหายได้นะครับ เหมือนอย่างข้อความที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นี้ ที่บอกว่า ท่านจึงลงไปจุ่มตัวเจ็ดครั้ง ในแม่น้ำจอร์แดน ตามถ้อยคำของ คนแห่งพระเจ้า และเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อของเด็กเล็กๆและท่านก็สะอาด สำหรับพระคำตอนนี้ ซึ่งได้กล่าวนี้เนื่องจากว่า นายทหารคนสำคัญของพระราชาซีเรียเนี่ยเป็นโรคเรื้อนที่รักษาไม่ได้ ในเวลานั้น แต่เป็นคนสำคัญของพระราชาและเป็นคนที่นำกองทัพรบชนะหลายครั้งหลายคราวแล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนในยุคนั้น ค่อนข้างสูง และขณะ ในช่วงหนึ่งที่เขานำกองทัพไป รบ ไปยึดครองก็จับเชลยศึกซึ่งเป็น ชาวยูดาห์มาคนหนึ่งเป็นผู้หญิงและมาเป็นคนใช้ในบ้าน และคนใช้ในบ้านนั้นก็ เป็นคน ยูดาห์ก็รู้จักนะหรืออิสราเอลนะก็รู้จักว่าในอิสราเอลเนี่ย นับถือพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์สูงสุด ยิ่งใหญ่สูงสุด และ คนใช้หญิงนั้น ก็บอกนายผู้หญิงว่าถ้าหากนายผู้ชาย สามารถที่จะไปรักษากับคนของพระเจ้าใน อิสราเอล ก็จะหายเป็นปกติได้ ดังนั้น เมื่อนายทหาร คนนี้รู้เรื่องก็นำเสนอต่อพระราชาและพระราชาก็อนุญาต ให้นำเงินทองมากมายนะที่จะไป ส่งไปเป็นของกำนันนะ พระราชาบอกว่า จงนำเงินสิบตะลันทองคำหนัก หกพัน เชเกลและเสื้อเที่ยวงานสิบชุด และท่านก็นำสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอล ตามความตั้งใจนะแต่เมื่อไปถึงพระราชาแห่งอิสราเอลแล้วอิสราเอลพระราชาอิสราเอลก็บอกว่า เราเป็นพระเจ้าซึ่งจะให้ตายและให้มีชีวิตอยู่หรือชายคนนี้จึงส่งสาร มาให้เรารักษาคนคนนี้คนหนึ่งที่เป็นโรคเรื้อน ขอใคร่ครวญดูเถิดเขาจึง แสวงหาเหตุที่จะ วิพาท กับเราอย่างนั้นหรือ พระราชาของอิสราเอลก็เป็นทุกข์ใจเพราะว่ามีพระราชาซีเรียส่งสารมาให้รักษานายทหารคนสำคัญรักษาโรคเรื้อนก็ อารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีเพราะว่าคิดว่าจะมีการหาเรื่องเกิดขึ้น แต่คนของพระเจ้าชื่ออลีชานะส่งทูตส่งผู้รับใช้ไปหาบอกให้เชิญนายทหารคนสำคัญนั้นมาหาเขา แล้วก็ เมื่อ นายทหารนั้นไปหา เอลิชาแล้ว เอลิชาก็สั่งคนใช้ให้ไปบอกนายทหารนั้นว่า จงไปอาบน้ำหรือจุ่มตัวลงในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้งก็หายแล้ว ก็ไม่ได้ออกมาต้อนรับไม่ไม่ออกมาต้อนรับนายทหารคนสำคัญของพระราชาซีเรียเลย พระราชาซีเรียก็ไม่พอใจแต่อย่างไรก็ตามก็ได้รับการหนุนใจจาก ทีมงานให้ยอมทำตามคำสั่งของผู้รับใช้พระเจ้า จนกระทั่ง สุดท้ายก็ยอมทำตามที่ผมอ่านหนึ่งข้อเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าท่านจึงลงไปจุ่ม ตัวเจ็ดครั้ง ในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนแห่งพระเจ้า แล้วท่านหายเป็นปกติ ร่างกายผิวผิวหนังก็กลับกลายเป็นเหมือนผิวของเด็กเล็กๆหายสะอาดจากโรคเรื้อนนั้น แต่ในโอกาสนี้ผมอันนี้เป็น background ของพระคัมภีร์ตอนนี้เท่านั้นแต่ผมเองอยากจะแบ่งปันข้อคิดเชิงเปรียบเทียบ ให้กับ ผู้ฟังทุกท่านได้เป็นข้อคิด โรคที่รักษาไม่ได้ที่หมอช่วยไม่ได้เวลานี้ มีอยู่โรคหนึ่งที่คนทั่วโลกก็รักษาไม่ได้ ก็คือโรคบาปนะโรคบาป โรคบาปที่เกาะกินใจของคนทั้งโลก เราจะผ่าตัดหรือจะฟอกสบู่ฟอกน้ำยาอย่างไรก็โรคบาปนั้นก็ไม่หายไม่ออกจากใจของคนได้ โรคบาปนั้นจะหายได้อย่างไรนะ ซึ่งโรคเรื้อนที่นายทหารสำคัญของกษัตริย์ซีเรียนี้ รับการรักษาก็เพียงได้รับคำสั่งจาก ผู้รับใช้พระเจ้า เอลีชาเพียงสั้นๆทำแบบง่ายๆไม่ยากเลย เพียงแต่บอกว่าให้ลงไป จุ่มหรืออาบน้ำแม่น้ำจอร์แดน เจ็ดครั้งเท่านั้นก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากแต่ครั้งแรกนายทหารนี้จะไม่ยอมทำ คิดว่าเขาดูถูกคิดว่าเอลีชาดูถูกแต่แท้จริงแล้วไม่ได้ไม่ได้ดูถูกเลย หากทำจริงก็จะหายจริงๆนะเมื่ออย่างที่นี่ก็เมื่อยอมทำก็หายจริงๆแล้วก็โรคบาปที่ผมพูดถึงนี้ก็ เป็นโรคบาปที่คนไม่สามารถรักษาได้หมอหรือแพทย์ก็ไม่สามารถรักษาได้ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะรักษาให้หายได้แต่มีวิธีการเพียงง่ายๆเท่านั้นเองที่จะ หายจากโรคบาปได้นะครับ ก็แท้ที่จริงแล้วถ้าเราเปรียบเทียบว่า นายทหารนั้นที่เป็นโรคเรื้อน เปรียบเหมือนกับคนทั้งโลก ทุกคนก็มีบาปทุกคนนะ ผมเองก็เป็นคนบาปด้วย พระคัมภีร์บอกว่าไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลยนะฮะทุกคนหลงผิดไปหมด และเราจะพ้นจากความบาปได้อย่างไรถ้าเราพ้นจากความบาปไม่ได้นะพระคัมภีร์บอกว่าด้วยว่าค่าจ้างของความบาปคือก็คือความตาย เพราะฉะนั้นเราจะพ้นจากความบาปได้อย่างไรเพื่อเราจะไม่ถูกพิพากษาปรับโทษเพื่อเราจะไม่ต้องตายและตายที่พูดถึงนี้ก็คือความตายครั้งที่สองคือตายในบึงไฟ ตายชั่วนิรันดร์ซึ่งทนทุกข์ชั่วนิรันดร์นะไม่ได้หมายถึงตายแบบร่างกายที่เราเคยเคยเห็นคนตายแบบนี้ก็สบายตายแล้วก็สบายตายแล้วก็ไม่ร้อนเหมือนทุกวันนี้ร้อนมากนะฮะ ตายแล้วก็ไม่ร้อนไม่หนาวนะฝังก็ไม่อึดอัดเผาก็ไม่ร้อนนะถ้าตายฝ่ายร่างกายนะ แต่ฝ่ายวิญญาณนั้น เป็นการตายที่แยกจากพระเจ้าอยู่ในบึงไฟชั่วนิรันดร์และจะไม่มีการตายแต่จะต้องทนทุกข์ทรมานตลอดชั่วนิรันดร์อันนั้นเป็นการตายครั้งที่สอง คนที่เป็นโรคบาป ที่ไม่ได้แก้ไขที่ไม่ได้รักษาก็จะต้องไปอยู่ที่บึงไฟนิรันดร์กาลดังนั้นก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนและผู้ฟังทุกท่านผู้ชมด้วยนะครับได้ หาหมอเป็นหมอพิเศษคือหมอขจัดโรคบาป พระคัมภีร์ได้พูดอย่างนี้บอกว่า ผู้ที่ เชื่อด้วยใจ และรับด้วยปาก ก็จะ รอดนะฮะ ครั้งหนึ่งมีนายทหารคนหนึ่งถามสาวกว่า จะทำอย่างไรจึงจะรอดได้ นายทหารบอกว่าเชื่อและวางใจในพระเยซูท่านจะรอดได้ทั้งครอบครัว ก็จะรอดที่หมายที่นี่ก็หมายถึงว่ารอดจากความผิดความบาปและรอดจากบึงไฟนรกนะครับดังนั้นขอพูดเพียงง่ายๆก็คือเปิดใจรับพระเจ้า ยอมรับพระเจ้าด้วยปากและเปิดใจรับพระเจ้าเชิญพระเจ้ามาประทับในใจของเราและติดตามพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงชำระจิตใจของเราด้วยโลหิตประเสริฐของพระองค์ไถ่ความบาปของเราให้พ้นจากอาธรรมทั้งสิ้นเมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าพระเจ้าก็ช่วยเหลือเรานะครับพระธรรมบทที่ห้าข้อที่แปดบอกว่า พระเจ้าสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายทุกคนขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระเยซูคริสต์ได้ทรงเสด็จมาในโลกนี้และทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนตายแทนความบาปของเราและเราจะพ้นความบาปได้พ้นจากโรคบาปได้โดยที่เราพึ่งและเชื่อไว้วางใจในพระเจ้านะครับดังนั้นก็ข้อคิดในวันนี้นะครับว่า โรคที่ทุกคนเป็นและ รักษาไม่ได้ มีทางเดียวและมีที่เดียวที่รักษาได้ก็คือมาหาพระเยซูคริสต์เจ้าและเปิดใจต้อนรับพระองค์ท่านจะหายจากโรคบาปได้ ก็ขอแนะนำ ท่านให้ท่านที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับสามารถติดต่อที่คริสตจักรใกล้บ้านของท่าน หรือผู้ที่เป็นคริสเตียนแล้วให้ให้ความชัดเจนแล้วก็เรียนรู้ได้เพิ่มเติมนะจากพี่น้องคริสเตียนหรือจากบทที่อยู่ใกล้บ้านของท่านต่อไปนะครับเพื่อท่านจะพ้นจากโรคบาปและมีชีวิตนิรันดร์ตลอดไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ